สะกิดต่อมเอ๊ะ ช่วยคุณเป๊ะ เรื่องไฟฟ้า หลายคนอาจเคยประสบปัญหาอยากติดตั้งโซลาร์เซลล์แต่ว่าใช้ไฟกลางวันน้อย ไม่รู้ว่าจะคุ้มค่าติดตั้งไหม วันนี้ผมจะพาคุณมารู้จักกับ Solarbattery ที่จะช่วยแก้ปัญหานี้ให้กับคุณครับ Solarbattery คืออุปกรณ์ที่ใช้กักเก็บพลังงานไฟฟ้าส่วนเกิน ที่ผลิตได้จากแผงโซลาร์เซลล์หรือถ้าพูดง่ายๆ ถ้าในช่วงเวลากลางวัน คุณใช้ไฟฟ้าจากแผงโซลาร์เซลล์ไม่หมด พลังงานไฟฟ้าจะถูกกักเก็บไว้ในแบตเตอรี่ และถูกนำกลับมาใช้ในช่วงเวลากลางคืน หรือในช่วงเวลาที่แสงไม่เพียงพอ โดยไม่ถูกทิ้งไปเปล่าๆครับ และถ้าเป็น Solarbattery ที่มีระบบ Backup Mode ก็จะช่วยให้บ้านหรือธุรกิจของคุณใช้ไฟได้อย่างต่อเนื่อง แม้ว่าระบบหลักจะไม่สามารถใช้งานได้ก็ตาม บ้านหรือธุรกิจที่ไม่มีระบบกักเก็บพลังงาน พลังงานดีๆก็อาจจะสูญเปล่าไป แต่ถ้าคุณติดตั้ง Solarbattery กับ PEA คุณก็จะได้รับพลังงานมาใช้ได้อย่างเต็มที่ พร้อมกับแพ็กเกจที่ออกแบบมาให้เหมาะสมกับคุณจริงๆครับ PEA มีแพ็กเกจให้เลือกหลายขนาด พร้อมกับทีมผู้เชี่ยวชาญที่พร้อมจะดูแลคุณให้ครบจบในที่เดียว สำรวจหน้างานฟรี ล้างแผงให้ฟรี ปีละ1ครั้งจำนวน 2 ปี รับประกันนาน ดูแลกันไปยาวๆ สามารถดูรายละเอียดแพ็กเกจเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ peasolar.pea.co.th และอย่าลืมกดติดตาม PEA BRAND ทุกช่องทาง เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลดีๆเรื่องไฟฟ้ากันนะครับ บ๊ายบาย